งูปละเขะแมนส,สองเดือนเลนยดิคนอะไรอไอ้คนอะไรตักนซนีาใส่นี่เน,นี่ยใส่บ้างขนาดบ้างกลางๆขนาดต้องถือแหละปละเขะกับไปใส่บะต้เนื้อผลบอที่โน่น เบอปว่ามก็ตอแห้งมันดังกิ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 นีเลเนี่ยบางทีนะต้นนานี่ต้นนานี่ใส่วินไนเนี่ยเออใส่เปนเทงเทนหนามดเห็นไหมเออเปงบนหนามดเลอใส่ใส่ชนีดไหนบนหนามดเห็นบนไหนน่มึงเทียนมีอยู่น่ะป่าไม่อยู่นาดเนี่ยป่าเลยหวานขอแค่คนเพ่งเขาเออโอ้ดีเลยคนเพงเขาควางแ้สดจบ มันมันนนม่อาไปพาเทือกอะไรเนาะมาต่ำมนันเนาะว่าเลิกหรอแค่นี้นเั็ดเนี่ยเห็นปะองนอก่กติควงแฮวมมุ้ยสด้เด้อ Hết bỏ Ảo à. Hết bỏ Ờ đi mi sai, em sẽ ô Nếu sau nó khóc ยกันกระดุงในพวกนี้ลายนเนี่ยเดี๋ยวเป็นสองสามโด่คนนะ่ะปลาเปล่อกเปลือกเลยครับนี่ปลาญ่ยสนิทนะมานบอกมานเหรอ